เออคลิปที่แล้วขออภัยนะคะ เพราะว่าเผลอกดเลิกนะคะอ่ะเรามาต่อคลิปที่สองกันค่ะ <laughs> มามา
เอา skin ตัวนี้ดีกว่า อุ้ยมีจักรยานด้วย เอ้ยไม่ใช่ skin ตัวนี้
skin เราเลยอ่ะไม่ใช่ skin เราเลยมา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 
เฮ้ยจักรยานอุ้ยจักรยานเท่มาก
ใช้ skin เราบ้าง
ขอขอขอ เอออาคนนี้เป็นใช่ไหมคะ
โอเค
โอเค โพนี่เป็นโพนี่ตายโพนี่ร้องไห้โพนี่หัวเราะ
ไม่เร็วไม่ได้หัวละ
โพนี่เนี่ยเราใช้ใช้ skin เพียรี่ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวหนูต้องอยู่ใกล้ๆเลย
โพนี่เนี่ย เอ้ยโพนี่เอ่อร้องไห้
คุย skin skin ตัวนี้มันเจ๋งจังเลยเนี่ย เจ๋งมาก อุ้ย skin ตัวนี้ดู skin ตัวนี้หน่อยสิ ดูไอ้เจ้าตัวนี้สิเขาชื่ออะไรเนี่ย skin ตัวนี้ เนี่ยคนที่เขาใช้ skin ตัวเนี้ยเขาชื่ออะไรอะไร skin คนเนี้ยชื่ออะไรเนี่ย
แอนยืน
<laughs> ซูมหน้าไปก่อน
อ่า ตอนนี้เราก็จะสับเปลี่ยนผู้ถือกล้องนะคะ อ่า อ่า ตอนนี้ก็แอบอยู่หลังมอเตอร์ไซค์แล้วยืนอยู่บนเก้าอี้นะคะ
โอ๊ยเจ็บเจ็บขอพักแป๊บนึง
อ่า ตอนนี้มีผู้หาคือคนนี้นะคะ
โอ๊ยเจ็บ
ผู้หาคือคนที่ใส่ชุดโซเฟีย
เราเจ็บ
ซึ่งเขาใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
อะไรอ่ะเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเราอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เราชนมอเตอร์ไซค์แต่เรา
เออ ตอนนี้เราก็อันตรายมากเลยนะคะ ผู้หามันใกล้เข้ามาหาเราแล้ว
อะไรนี่เราเองเราพักอยู่เราเจ็บเรารีบไป
เนาะ
นี่ค่ะ ตอนนี้เขาได้เดินออกไปแล้วนะคะ
skin นี้ดีมากเลยอ่ะมีท่าเต้นให้เราด้วย
โอเคค่ะ เอาเขาเริ่มกลับมาแล้วค่ะ แล้วเขาก็เต้นค่ะ ดูดิคะเขา เขาเต้น เขาเต้นอุ้ย ชนกระจก ชนกระจก ชนกระจกเฉยเลยค่ะ โอ้แป๊บนึงนะคะ ตกค่ะ
ชิโกโกลา
เออเพื่อนเพื่อนเราตกลงไปตรงพื้นแล้วนะคะ
คนคนนั้นชื่อองุ่นส่วนคนนี้ลูกัสเมโลแล้วคนเนี้ย
ดูดูหมายว่าค่ะเขาจะเป็น เขาจะเป็นผู้หาที่นอนไปแล้วนะคะ
เอาเสื้อชมพูชื่ออะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่และและแล้วคนที่ถือกล้องชื่ออะไร
เฮ้ ย อ๋อ เจ้าของห้องเจ้า อ๋อ ถ้าถามว่าคนที่ถือกล้องคือใครเจ้าของ เจ้าของช่องเองค่ะ
คืออะไร
เจ้าของช่องชื่ออะไรใน skin อะใน
อ๋อ ชื่อโซน่าค่ะ
ใน skin อะ
สกรีนอะไร
ตัวละครนะชื่อตัวละคร
อ๋อ ถ้าเป็นชื่อตัวละครก็ต้องชื่อสตรอเบอรี่น้ำหวาน
สตรอเบอรี่น้ำหวานนะคะ
เราชื่อน้องชมพูนะเราเปลี่ยนแล้ว
คือ
โอเค
อ้าวเราเราเปลี่ยนเป็นเอ่อแล้วเธอจะเปลี่ยนทำไม
ก็เราคุยกันให้หมด
โอ้วิ่งแล้วค่ะ วิ่งแล้วค่ะ วิ่งกันแล้วค่ะ โอ้โห นี่ก็เป็นการปะทะกัน โอ้โหดู
มีท่าเต้นด้วย
ดูค่ะ โอ้โห ไปบูดเลยค่ะ ดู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 
อย่าถ่ายเรานะ
สุดยอดเลยค่ะ
ดูน่าอย่าถ่ายเรานะ
โอ้โหโอ้โห โอ้เย่โอ้เย่เขาทำอะไรกับตะแคงมอเตอร์ไซค์
สตรอเบอรี่
เอา
อือหือเรามาดูตัวนี้กันเลยสตรอเบอรี่แก้มป่องเลย
เขาเริ่มไกลเข้ามา เออเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
และคนนี้ล่ะ ใครนะเขาชื่อว่าอะไรนะองุ่นองุ่นเออ
เขาไปแล้วค่ะ
เอ้ยเปลี่ยนชื่อเป็นนมสดนะ
องุ่น นมสดโอเค และ
นู่นอยู่นู่นค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ ดูรูปสิคะ
อย่าอย่าอย่าถ่ายนะถ้าถ้าโซถ่ายอ่ะโซ
เอาละค่ะ เราเริ่มเกมต่อนะคะ พอพอใจพอใจพอใจมาถือกล้อง พอใจพอใจมาถือกล้อง ตอนนี้เราก็เปลี่ยนผู้ถือกล้องแล้วนะคะ เอานี่ค่ะ
ซูมอยู่อ่ะยังไม่ได้ซูม
เราตอนนี้ต้องแอบ
อุ้ยสตรอเบอรี่แก้มป่องเลยอ่ะสตรอเบอรี่
ตอนนี้เราแอบอยู่นะคะทุกคนทุกคน
เฮ้ย
พอใจพอใจ
คนนี้
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเราตักผ้า ดูดูดูสุดดูผู้หา
ผู้หาตอนนี้ก็ผู้หาสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ล้มแล้วนะคะ
ชนจักรยาน แต่ว่าเอาเอา คราวนี้เรานี่อยู่ในเสื้อผ้า